ถ่ายครับ
หลวงพ่อธรรมชโย นะได้มอบศิษยานุศิษย์มานะเป็นสะพานบุญนำผ้าไตรกฐินและเงินมาถวาย
เดี๋ยวที่ภาพ
โอเคครับ
เดี๋ยวตีภาพนี้ เอา
สองสาม หนึ่งสองสาม ดูนะครับ
แม่ครัวส่งข่าวไปยังแม่ครัวก็ เต็มไปด้วยศรัทธาบุญ ก็คือวัดฤาษีสำราญของเรานะครับอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็ขอกราบขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโย และสะพานบุญของวัดต่างๆนะศิษยานุศิษย์ก็ได้เป็นผู้แทนสำราญแห่งนี้เป็นกฐินพลังหลวงนะครับก็ต้องขอแจ้งให้กับบรรดาสาธุชนที่ใจบุญใจกุศลได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับขณะนี้พร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณยงยาวร่วมวิ่ง ศีลไปพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรโทภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลา ยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนัง
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว
ราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะ
ราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะโอ สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา เทวมนุษย์ นางพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก ติโกเอ สิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกวสุธารุณันตังเอตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคาขมติหัตถสุธารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตัง เทพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทะพิรินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันจะพุชคังวิพุทธังมหิทิปุตเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันจะพุชคังวิพุทธัง นะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตยสาภปานินางภูเรตวาปารมีสาภาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสากยานะนันทิวาตโนเอวังตวังอาคาปะโตปโมทติสุนะขาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจ สุยิทังพระมจาริสุปทะทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานรพันตาเท
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจกล่าวนำถวายภัตตาหารและจตุปัจจัยไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สารีนังโอทะนัง อุทะกังวรังพุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังพลังทรัพย์ของท่านมาสมทบกองบุญการกุศลในงานกฐินสามัคคีปีนี้ ของวัดฤาษีสำราญ
ตังคณิคปัจเวคณาปาทังพนามาเส
นะครับ
ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนามัทายนามันทนายนาวิภูสนายะยาวาเทวาอิมาสกมินวันจะเวทนังนะอุปาเต ยาตราจะเมภเวสติอนวาชตาจะพาสุวิหะโรจาติอิมา
ในวันทอดกฐินหรือถวายผ้ากฐินนะครับตอนนี้นางรำทั้ง เจ็ดท่านนะครับก็กำลังจะกราบพระคุณเจ้าก่อนนะครับก่อนที่จะรำนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้นะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้รำถวายเสื้อวัดทรงวัดเบญจขาวเพื่อเป็นการอยู่ดีมีสุขของพี่น้องศรัทธาบุญของพระสงฆ์นะครับฉะนั้นในช่วงเวลานี้ นะพี่น้องได้เห็นแล้วโฉมหน้านางรำของเราทั้งเจ็ดท่านสวยงามตระการตาระหว่างการจัดอยู่นะครับจะเป็นการรำในชุดแรกนะครับเป็นการรำในชุดแรกชื่อว่า เจ้าดอกจำปานะครับผลงานเพลงแรกเลยนะครับ และผลงานเพลงที่สองต่อเนื่องเลยนะครับจะเป็นการ รำในเพลง บุญรักบุญกฐินนะครับสองผลงานเพลงต่อนะครับ รับชมรับฟังได้บัดนี้เลยครับ
ดอกไม้ที่มืดกลิ่นก็ไร้ซึ่งแมงดมดอม สิ้นกลิ่นหอมจำยอมร่วงโรยสู่ดิน เปรียบใจเขาที่เศร้าหักเจ้าดอกไม้บ่ทันตั้งหลักเคยบอกหัก วันนี้เพิ่นบอกลา เจ้าจำปาหากว่าเจ้าใจพังเพ คนโลเล สิไปเสียดายเหตุหยัง แห้งเหี่ยวเฉาแต่เจ้ายังแตกช่อไม่เบ่งบานอีกครั้งจำปายังกลุ่นกลิ่นหอมไปคลุ้งป่า ดอกจำปา ไปบานพิษบอนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ ใจที่ลอยลองให้จ้องหัวใจเจ้าคือ อย่าไปฝืนไปบืนคันเพิ่นสิลา เพิ่นบ่ฮักเพิ่นทิมปาดอกจำปายังเป็นจำปาเจ้าก็อย่า คิดหลายอย่าเศร้า เลย ดอกจำปา ไปบานพิษบอนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ ดอกจำปา ไปบานพิษบอนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหัก ต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ
ลมเหนือผ่านเมื่องานวันออกพรรษา กฐินผ้าป่า พี่มาได้เจอจอมขวัญ บุญปีนี้โชคดีที่ได้พบกัน สองเฮาสนุกสุขสันต์เที่ยวกันวันงานทำบุญ ได้เดินเคียงรวมเรียงเกี่ยวก้อยนวลน้องไหว้พระปิดทองขอพรหลวงพ่อช่วยหนุน ดวงดีหลายน้องพี่ได้ร่วมทำบุญ ยิ้มนิดเถิดนะแม่คุณ ให้พี่ได้อุ่นหัวใจ มางานวันนี้โชคดีที่ได้มีคู่กฐินนำสู่ให้คู่ฮักเฮาสดใส บุ ปีนี้พี่คงไม่ลืมลงได้ แรงนี้ขอจองสามไว้แล้วไปวิวาอีกปี ลมเหนือผ่านสิ้นงานวันออกพรรษา กฐินผ้าป่าต้องลาไปก่อนคนดี สัญญาน้องจำให้มั่น สัมพันธ์สองเฮาที่มี รอหน่อยเถิดนะคนดีสิ้นปีสิมาตามสัญญา มางานวันนี้โชคดีที่ได้มีคู่ กฐินนำสู่ให้คู่ฮักเฮาสดใส บุญปีนี้พี่คงไม่ลืมลงได้ แรงนี้ขอจองสามไว้แล้วไปวิวาอีกปี ลมเหนือผ่านสิ้นงานวันออกพรรษา กฐินผ้าป่าต้องลาไปก่อนคนดี สัญญาน้องจำให้มั่น สัมพันธ์สองเฮาที่มี รอหน่อยเถิดนะคนดีสิ้นปีสิมาตามสัญญา
พระแท่นศิลา ศรัทธาทั่วทิศพิศดูงามตา กราบสักการะขอพรนำพา ขอให้ลูกยา มีคู่รักสักที ผู้สอยดาวเหมือนมีมนต์สั่ง เหมือนดังเมืองทิพย์วิมานแมน น่านวารีไหลไกลสุดแดนเขื่อนแม่แสนสิริกิติ์งามตา เหล็กน้ำพีลือเลืองเมืองลับแลหลงลิ้นลางสาดหวาน พ่อพระยาพิชัยอาถรรพ์ศักดิ์ใหญ่สยามหนึ่งในโลกนี้ บ้านโคกอุตรดิตถ์ ติดชายแดนนี้สาวลาวชวนมองผู้ดูปากลายรักเราประคองสัมพันธ์ไม่มองดุจมิ่งมิตรนิรันดร์ เหล็กน้ำพีลือเลืองเมืองลับแลหลงลิ้นลางสาดหวาน พ่อพระยาพิชัยอาถรรพ์ศักดิ์ใหญ่สยามหนึ่งในโลกนี้ บ้านโคกอุตรดิตถ์ ติดชายแดนนี้สาวลาวชวนมองผู้ดูปากลายรักเราประคองสัมพันธ์ไม่มองดุจมิ่งมิตรนิรันดร์
ครับขอบคุณนะครับสำหรับเสียงตบมือนะครับ ต่อจากนี้ นำ การมอบของพระราชทาน จำนวนสองแสนที่บอกให้ทีนะครับสองแสนนะครับ ให้กับทีมงานทั้งทุกท่าน เอ่อ ทีมงานรักสุขภาพ แขกเพลงใช่ไหมครับ โอ้สวยงามนะสุดยอดเลยนะสวยแน่นอนนะ ดูครับนะครับสวยนะครับพี่น้องครับไม่สวยแน่นอนเนาะแต่ระหว่างนี้ ไปร่วมนะครับไปร่วมทีมงานนะก็เลยทีมงานบอกว่า หลวงพ่อธรรมชโย มีความตั้งจิตตั้งใจนะจะทอดกฐินทั่วไทยสามหมื่นวัดนะหนึ่งในสามหมื่นก็คือวัดฤาษีสำราญ หนึ่งในสามหมื่นก็คือวัดฤาษีสำราญของเรานะก็น่าจะมีสะพานบุญนะสะพานแดงในวันนี้หนึ่งสะพานพี่น้องครับหนึ่งศาลานะจากโครงการทอดกฐินทั่วไทยหลวงพ่อธรรมชโยนะเป็นสะพานบุญโดยศิษยานุศิษย์ผู้ชาติธรรมจากสุรพี
โอเคเรียบร้อย
นะครับฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นกฐินพลาบวกนะเป็นกฐินพลาบวกเจ้าที่ใจดีครับช่วยลำเลียงกับข้าวด้วยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อแม่ครัวแม่ครัวมาส่งกับข้าวเลยนะแม่ครัวเอาผักมาส่งกัน รับชมรับฟังอีกสักหนึ่งผลงานเพลงตามคำขอนะครับอุตรดิตถ์แดนสวรรค์ จากชมรมรักสุขภาพตำบลทุ่งศรัทธาก็ช่วยกันนะช่วยกันเลยเก็บให้หมดนะครับเก็บเลยครับช่วยกันนะ
โอเคครับ โอเค โอเคครับ
เก้า นะ ชุมนุมนะครับใน ชุมนุมต่างๆเนาะนะครับ
เอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโส ยะ ถา วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมา วันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะภิวา สิริสเนจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วาทันติอายุวันโนสุขัง ภารังชยสิทธิธนังลาภังโสทิ สุขังภารังสิริอายุจวันโนจังโภคัง ภาวันตุเต
กล่าวคำกรวดน้ำและแผ่เมตตานะครับ อิทังโน ญาตินังโหนตุ สุขิตาโห ตุญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ และลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้นมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ครับก็เป็นเสร็จพิธีในช่วงเช้านะครับที่เราร่วม ชีวิตนักเรียนนำทั้งไตรเอกไตรรองทั้งสองไตรบาทตาลปัตร
โอเคครับผม